ผลงานนวัตกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ด้านสังคมมีจำนวน สิบสอง ผลงานได้แก่ หนึ่ง ผลงาน Money Thunder เป็นแอปพลิเคชันสินเชื่อดิจิทัลที่ออกแบบด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ และ Alternative Data ที่ช่วยประเมินความเสี่ยงของผู้กู้ ทำให้อนุมัติสินเชื่อได้ภายใน สิบ นาที โดยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน และมีบริการ เอ ไอ Chatbot ที่ให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รองรับผู้มีเครดิตน้อย และผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี รายย่อย ผ่านการรับรองมาตรฐานการจัดการความมั่นคงปลอดภัยของสารสนเทศ ไอ เอส โอ สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ส่งเสริมความเท่าเทียมในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน โดยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีรายได้ดีขึ้นหลังใช้สินเชื่อ และช่วยให้คนไทยเข้าถึงสินเชื่อในระบบ โดยผู้ใช้หนึ่งในสามเคยใช้สินเชื่อนอกระบบ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกธนาคารปฏิเสธ สอง ผลงานนวลอนันต์ ผลิตภัณฑ์ขิงแปรรูป เกิดจากแนวคิดการเพิ่มมูลค่าขิง ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจในจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้เป็นสินค้าเพื่อสุขภาพ โดยการส่งเสริมเครือข่ายเกษตรกร และพัฒนาองค์ความรู้ การปลูกขิงด้วยมาตรฐานเกษตรปลอดภัย Global จี เอ พี และใช้เทคนิคการแปรรูปผลิตภัณฑ์ขิงได้หลากหลาย รสชาติอร่อย ไม่เผ็ด ทานง่าย เช่น ขิงหยอง ขิงแผ่นกรอบ ขิงอบน้ำผึ้งมะนาว ขิงแก้ว เป็นต้น เกิดการจ้างงานในท้องถิ่น ช่วยสร้างรายได้มากกว่า ห้า ล้านบาทต่อปี สาม ผลงานเพียงใจไทยสปา เป็นเครื่องนอนยางพาราเขาคีริส เกิดแนวคิดจากการยกระดับวัสดุเหลือใช้ ที่เป็นส่วนเกินจากแม่พิมพ์ ในกระบวนการผลิตที่นอนจากโรงงาน ผสานนวัตกรรมโครงสร้างยางพาราแบบแยกชิ้น และการออกแบบที่เหมาะสม ผนวกกับภูมิปัญญาไทย ทำให้กระจายจุดรับน้ำหนัก และลดแรงกดทับ ช่วยส่งเสริมการสร้างงานสร้างอาชีพ เกิดการกระจายรายได้ในชุมชนกว่า ยี่สิบสาม ครัวเรือน สร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชนมากกว่า สองแสน บาท สี่ ผลงาน Connex ข้าวโพดราชินีทับทิมสยามอบกรอบ เป็นการพัฒนาอาหารทานเล่นเพื่อสุขภาพ ที่ผลิตจากข้าวโพดราชินีทับทิมสยาม ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีสารแอนโทไซยานินสูง ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ โดยส่งเสริมและถ่ายทอดการปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกร โดยนำฝักมาแกะเมล็ด และแปรรูปด้วยเทคโนโลยี freeze dry เก็บได้นานถึง หนึ่ง ปี ไม่ใส่วัตถุกันเสีย คงรสชาติหวานกรอบอร่อย เหมือนทานสด เกิดการจ้างงานในท้องถิ่น ยี่สิบ ครัวเรือน สร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชนมากกว่า สอง ล้านบาทต่อปี ห้า ผลงานอิ่มใจ แยมผลไม้เพื่อสุขภาพ จากผลไม้ท้องถิ่นของเกษตรกร ในเขตพื้นที่นครชัยบุรินทร์มาแปรรูปโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อคงกลิ่นหอมแบบธรรมชาติ ใช้ความหวานจากผลไม้ธรรมชาติ และใช้เทคนิคการคงรูปของแยม จากเนื้อผลไม้ล้วน ไม่มีส่วนผสมของแป้งข้าวโพด ไม่ใส่กลูโคสไซรัป ไม่เติมโซเดียม มีอินูลินไฟเบอร์ ที่เป็นประโยชน์ต่อลำไส้ เก็บได้นาน สิบแปด เดือน โดยไม่ต้องแช่เย็น ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ ช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้ปลูกผลไม้ท้องถิ่นได้มากกว่า สิบ ล้านบาทต่อปี หก ผลงานมอคาม น้ำมะขามเปียกเข้มข้นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดจากแนวคิดการส่งเสริมเครือข่ายเกษตรกร ผู้ปลูกมะขามเปรี้ยวสายพันธุ์ฝักดาบ ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ และพื้นที่ใกล้เคียง และรับซื้อผลผลิตเพื่อนำไปแปรรูปเป็นน้ำมะขามคุณภาพดี มีบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย ง่ายต่อการบริโภค สำหรับใช้เพื่อประกอบอาหาร หรือผสมน้ำเป็นเครื่องดื่ม ได้รับมาตรฐาน จี เอช พี เอช เอ ซี ซี พี และฮาลาล ยกระดับสินค้าพื้นบ้านสู่มาตรฐานสากล เพื่อจัดจำหน่ายทั้งไทยและต่างประเทศ สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรผู้ปลูกมะขามเปรี้ยวได้มากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทต่อปี เจ็ด ผลงานแคทชวา ผลิตภัณฑ์บ้านแมวจากผักตบชวา ช่วยเพิ่มมูลค่าวัชพืชจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นสาเหตุของน้ำเสีย นำมาล้างทำความสะอาด ตากแดดจนแห้งสนิท และสานขึ้นรูปด้วยมืออย่างพิถีพิถัน ออกแบบดีไซน์สมัยใหม่ มีความสวยงาม ทนทาน ใช้งานได้จริง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยฝีมือกลุ่มชาวบ้านจักสานผักตบชวา สู่ผลิตภัณฑ์บ้านแมว คอนโดแมว และของเล่นแมว เกิดการจ้างงานในท้องถิ่น ห้าสิบห้า ครัวเรือน สร้างรายได้หมุนเวียนในชุมชนมากกว่า สิบ ล้านบาทต่อปี แปด ผลงานมาเรียมโอเชียน ธุรกิจเพื่อสังคม ต่อยอดประมงพื้นบ้าน เป็นรูปแบบธุรกิจเพื่อสังคมที่ส่งเสริมการแปรรูปอาหารทะเลท้องถิ่น โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต สร้างงานสร้างอาชีพ ให้แก่กลุ่มเปราะบาง และช่วยลดอัตราการไปทำงานนอกพื้นที่ของชาวประมงพื้นบ้านชายแดนภาคใต้ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี โดยใช้ภูมิปัญญาดั้งเดิม และเทคโนโลยีแปรรูปอาหาร ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์หลากหลาย เช่น อาหารทะเลอบแห้ง ขนมอบกรอบจากปลาทะเล น้ำพริกปลาทราย เป็นต้น ช่วยสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้สมาชิกวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท โดยไม่ต้องไปทำงานต่างถิ่น เก้า ผลงานผักสร้างสุข วี เอส ซี วงจรสีเขียวเพื่ออนาคตยั่งยืน เป็นโมเดลธุรกิจนวัตกรรมการผลิตผักโขมในประเทศไทย ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เปลี่ยนการปลูกยูคาลิปตัสไปสู่การปลูกผักโขม ด้วยการทำงานร่วมกัน สี่ บริษัท ประกอบด้วย บริษัทสยามฟอเรสทรี ปลูกผักโขมด้วยเทคโนโลยี ไอ โอ ที บริษัทธีรพัฒน์ฟู้ดแปรรูปผักโขม บริษัท Value Sourcing ผลิตสินค้าและควบคุมคุณภาพ และบริษัท ซี พี All จำกัดมหาชน ส่งมอบสินค้าให้ผู้บริโภค ช่วยยกระดับเกษตรด้วยการใช้เทคโนโลยี Smart Farming เกษตรกรผู้ปลูกผักโขมมีรายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อปี สิบ ผลงานเตย ผงใบเตยพรีเมียมเพื่อชุมชน เกิดจากแนวคิดการเพิ่มมูลค่าใบเตยหอมสด โดยการส่งเสริมเกษตรกร ปลูกและรับซื้อผลผลิต เพื่อนำไปแปรรูปเป็นผง ด้วยเทคโนโลยีการทำแห้งแบบแช่แข็ง สามารถผลิตสีเขียวธรรมชาติให้ได้ระดับตามที่ต้องการ ด้วยระบบเซ็นเซอร์ ไอ โอ ที และยังคงรักษากลิ่นความหอมที่ใกล้เคียงกับใบเตยสด ทำให้ผลิตภัณฑ์นำไปใช้ได้หลากหลายอุตสาหกรรม เช่น การประกอบอาหาร เบเกอรี่ และขนมไทย เกิดการจ้างงานในชุมชนมากกว่า สามสิบ ครัวเรือน สร้างรายได้หมุนเวียนมากกว่า สาม ล้านบาทต่อปี สิบเอ็ด ผลงานโคดำลำตะคอง ยกระดับเนื้อโคไทยพรีเมียม สู่มาตรฐานระดับสากล คือเนื้อโคพรีเมียม จากโคลูกผสม สาม สายพันธุ์ ได้แก่ ไทยบรามัน แองกัส และวากิว พัฒนาโดยใช้เทคโนโลยี ย้ายฝากตัวอ่อน และคัดแยกเพศจากน้ำเชื้อ และพัฒนาสูตรอาหารจากธัญพืช เพื่อให้ได้เนื้อคุณภาพสูง มีการรวมกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรที่เลี้ยงโคเนื้อตามมาตรฐาน จี เอ พี และฟาร์มปลอดโรค เอฟ เอ็ม ดี ทำให้ได้เนื้อโคไทยที่มีรสชาติและกลิ่นที่โดดเด่น เนื้อนุ่ม มีชั้นไขมันแทรกระหว่างเนื้อ ช่วยเพิ่มรายได้ของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ เกิดการกระจายรายได้จากการจ้างงาน สองจุดห้า ล้านบาทต่อปี และ สิบสอง ผลงานพาสต้าถั่วเขียวออร์แกนิก ปราศจากกลูเตน ที่วิจัยและปรับปรุงสายพันธุ์ถั่วเขียว ร่วมกับ สวทช และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้ได้สายพันธุ์ที่สุกพร้อมกัน และคุณภาพสม่ำเสมอ โดยส่งเสริมเกษตรกร ปลูกถั่วเขียวแบบออร์แกนิก ให้เป็นพืชหลังการเก็บเกี่ยวข้าว และนำผลผลิตที่ได้มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เส้นพาสต้าที่มีลักษณะเฉพาะ มีรสชาติและเนื้อสัมผัสที่ดี มีโปรตีนสูง อุดมด้วยวิตามิน บี และใยอาหาร ใช้กระบวนการผลิตที่ไม่ปล่อยของเสีย Zero Waste เป็นการยกระดับแปรรูปสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่ม ช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกรได้มากกว่า หก ล้านบาทต่อปี